สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้ว วิโรจน์ งัดคลิป ทวงสัญญาอนุทิน ไหนบอกถึงเวลานี้ แอสตร้าเซเนกาจะมีเต็มโรงพยาบาล เต็มแขนคนไทย วิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกล เขียนข้อความทางเฟซบุ๊ก แสดงความเห็น นำเหตุการณ์ที่นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี เคยพูดในสภา เรื่องวัคซีนชี้แจงข้อสงสัยต่างๆ แต่ในปัจจุบันสิ่งที่เกิดขึ้นผิดจากที่ชี้แจงไปมาก โดยระบุว่าในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกสี่ ที่ผมอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณอนุทิน ในฐานะรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข คุณอนุทินชี้แจงว่า หนึ่ง คุณอนุทินชี้แจงว่าเหตุที่ไม่สั่งซื้อวัคซีนจากเจ้าอื่น เพราะเจ้าอื่นๆ ซึ่งก็คือไฟเซอร์ โมเดอร์นา และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งเพิ่งได้หารือกันในสัปดาห์ที่ผ่านมา น่าจะประมาณวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ เร็วที่สุดเขาส่งให้ได้คือไตรมาสที่สาม ถ้าสั่งซื้อในวันนั้น ในวันนี้ก็น่าจะเริ่มทยอยส่งมอบแล้ว สอง คุณอนุทินยังชี้แจงอีกว่าถึงเวลานั้นวัคซีนแอสตราเซเนกาจะมีเต็มโรงพยาบาลเต็มแขนของประชาชนมีมากจนไม่พอเก็บ วันนี้จึงขอเรียกร้องให้คุณอนุทินในฐานะรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไปแจ้งต่อพลเอกประยุทธ์ให้ไปเร่งรัดแอสตราเซเนกาไทยแลนด์ให้ส่งมอบวัคซีนให้ครบตามสัญญาตั้งแต่กรกฎาคมถึงพฤศจิกายนเดือนละ สิบ ล้านโดสและเดือนธันวาคมอีก ห้า ล้านโดสรวมทั้งที่ตกค้างในเดือนมิถุนายนอีกเกือบ หนึ่ง ล้านโดสด้วย จากเงื่อนไขการนำเอาเงินภาษีของประชาชนไปอุดหนุนบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัด ห้าร้อยเก้าสิบหกล้านสองแสนสามหมื่นบาท มีเงื่อนไขที่คณะกรรมการกลั่นกรองเงินกู้ระบุไว้อยู่แล้วว่า แอสตราเซเนกาต้องส่งมอบวัคซีนให้กับคนไทยตามที่ต้องการก่อน ที่เหลือถึงจะส่งออกได้นี่คือความชอบธรรมที่รัฐบาลจะเรียกร้องให้แอสตราเซเนกาไทยแลนด์ส่งมอบวัคซีนให้กับคนไทยให้ครบตามกำหนดสัญญา การขาดส่งถึงเดือนละ ห้า ล้านโดส คือชีวิตของประชาชนคนไทย ห้า ล้านคนที่รัฐบาลนี้จะทิ้งขว้างลอยแพไม่ได้และขอเรียกร้องให้รัฐบาลใช้อำนาจตามพรบความมั่นคงด้านวัคซีนในการจำกัดการส่งออกวัคซีนแอสตราเซเนกาไทยแลนด์ให้ส่งออกได้หลังจากที่ส่งมอบให้เรา สิบ ล้านโดสต่อเดือนแล้วตามสัญญาทำไมแอสตรามาน้อยคอยนานงานนี้ต้องถามลุงตู่เลขาสมช.นายแพทย์ปิยะสกล สามคนนี้ เมื่อวานฟังว่าพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า หรือสปก ศบค ได้กล่าวถึงกระแสข่าวการเลื่อนฉีดวัคซีนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งสวนทางนโยบายปูพรมฉีดวัคซีนในพื้นที่เสี่ยงสูง สีแดงเข้มว่าขณะนี้การฉีดวัคซีนอยู่ในระหว่างดำเนินการไม่ได้เลื่อนฉีด เมื่อถามถึงกรณีมีข้อสังเกตว่าการผลิตวัคซีนแอสตราเซเนกาโดยบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัดที่ต้องส่งวัคซีนให้ไทยเดือนละ สิบ ล้านโดส แต่มีข่าวว่าสามารถผลิตได้เพียง ห้า ล้านโดสต่อเดือน พลเอกณัฐพลกล่าวว่าขอให้กระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้ชี้แจงกรณีดังกล่าวพลันที่ข่าวนี้แพร่สะพัดออกไปก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันหนักว่าไหนว่าเลขาสมช.เป็นแม่ทัพปราบโควิดสายตรง ลุง Single Command ถูกถามทำไมวัคซีนแอสตรามาน้อย กลับโยนสาธารณสุขแจงซะงั้น เพราะนี่ขนาดพลเอกณัฐพลที่ตามคำสั่งจัดตั้งศบค คือเบอร์สองรองจากลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีรับคำสั่งสายตรงจาก Single Command หรือที่ลุงอุตส่าห์เรียกว่าเป็นแม่ทัพปราบโควิดคู่กาย ไม่รู้ทำไมวัคซีนมาน้อย ต้องโยนให้สาธารณสุขตอบ นี่ก็แย่แล้ว การตอบคำถามเหมือนให้พ้นพ้นตัวไป เมื่อแม่ทัพไม่รู้ ลุงตู่ก็ไม่รู้ด้วยหรือไม่ อันนี้ไม่รู้ แต่งานนี้ทั้งแม่ทัพและลุงควรรู้ด้วยว่าวิกฤตโควิดระลอกนี้มีเรื่องให้เห็นถึงการบริหารจัดการของศบคที่ล้มเหลว เละเทะหลายเรื่อง อย่างเรื่องการจัดหาวัคซีนที่ทุกวันนี้ประชาชนบ่นระคนเอือมระอาเต็มทน หนักหนาสาหัสเข้า คนเขาก็ถามว่าศบคและรัฐบาลเคยได้ยินเสียงเหล่านี้ไหม การปฏิเสธความรับผิดจะรับแต่ชอบอย่างเดียว บริบทตั้งแต่แรกตั้งศบคก็มีประกาศอยู่ทนโทษ นายกมอบอำนาจให้เลขาสมช.พลเอกณัฐพลเป็นตัวจริงสั่งการตาม Single Command อีกทีไม่ใช่หรือ พูดง่ายๆ เลขาสมช.คือตัวจริง เลขาสมช.เป็นทหาร เป็นแม่ทัพปราบปรามโควิด ที่มีอำนาจสั่งหมอมากกว่าปลัดกระทรวงสาธารณสุข อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในเวลานี้ สำหรับการบริหารวัคซีน การกำหนดวัคซีนไหนเป็นหลัก วัคซีนไหนเป็นทางเลือก มาจากคณะกรรมการจัดหาวัคซีน ที่นายกใช้ single command จัดการแล้ว ให้นายแพทย์ปิยะสกล สกลสัตยาธร อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธาน มีเจ้าของโรงพยาบาลเอกชน เป็นกรรมการ โมเดอร์นาเป็นวัคซีนทางเลือก ให้เอกชนทำธุรกิจได้ เพราะกรรมการชุดนี้ ดังนั้น คนจัดการวัคซีนคือ กรรมการที่มีนายแพทย์ปิยะสกลกับเจ้าของโรงพยาบาลเอกชน เป็นกรรมการ ซึ่งอยู่ภายใต้เลขาสมช ผอ.ศบค อีกทอดหนึ่ง บทบาทสาธารณสุขก็เพียงทำหน้าที่รับคำสั่ง เป็นธุระจัดการวัคซีน เก็บรักษาส่งต่อและฉีดให้ประชาชนตามสั่งเห็นว่าเวลานี้คนในสาธารณสุขแม้จะพร้อมรับคำสั่งมาปฏิบัติ แต่ก็มีกระแสว่าไม่ค่อยอยากทำ โดยเฉพาะเรื่องที่เกิดกับวัคซีนโมเดอร์นา เพราะเห็นว่านี่คือการเอาเปรียบรัฐ เอาเปรียบประชาชน หากินกับประชาชนที่กำลังเดือดร้อนและเสียขวัญจากโควิด ศบควันนี้ว่ากันว่ามีสามคน คือลุง เลขาสมช และนายแพทย์ปิยะสกล โดยพลเอกประยุทธ์ออกคำสั่ง พลเอกณัฐพลรับคำสั่ง ส่วนนายแพทย์ปิยะสกล ซึ่งมีชื่อเป็นกรรมการแทบทุกชุด ไม่เคยขัดหรือทักท้วงลุง ก็เลยไปกันได้อย่างที่เห็นเรื่องวัคซีนหากจะหาคนคอยตอบว่า ทำไมวัคซีนไม่มา ทำไมไม่ซื้อวัคซีนยี่ห้อนั้น ยี่ห้อนี้ ทำไมวัคซีนแอสตราเซเนกามาน้อย คอยนาน ก็ต้องถามสามคนนี้คือ ลุงตู่ เลขาสมช และนายแพทย์ปิยะสกล ก่อนใครเท่านั้น ป่วยการจะโบยไปที่คนอื่น นี่คือผลงาน single command การทำงานระดับนโยบายที่ทำให้เกิดปัญหา ทำให้ประเทศมาถึงจุดนี้มิใช่หรือ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน และผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ